หลังจากที่มี message ตอบกลับแบบอัตโนมัติทางโคนามิส่งอีเมลมานะครับผม และวันต่อมาผมก็ได้รับอีเมลใหม่จากทางโคนามินะครับ ก็คือผมต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับผมก็คือผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ เลยนะครับผมก็จะใช้นี่แหละครับเป็นเหมือน translate แปลภาษา ให้คุณผู้ชมดูนะครับผมแล้วเราก็ มาทำความเข้าใจพร้อมๆกันนะครับผม ถ้าผมอ่านแล้วมันแบบดูเป็นตะกุกตะกักหรือว่าไม่สละสลวยก็ต้องขออภัยอีกทีนะครับผม เดี๋ยวผมแปลภาษากันเลยครับ ในการดำเนินการตรวจสอบ และกู้คืนข้อมูลบัญชี อันดับแรกเราจำเป็นต้องให้คุณรับทราบหมายเหตุ ต่อไปนี้ โอเค เราจะต้องเขียนทับบัญชีที่สูญหายด้วยรหัสเจ้าของที่เชื่อมโยง Game Center หรือ Google Play ก็คือทางโคนามิจะให้เราสร้างรหัสใหม่ขึ้นมานะครับผม โดย ให้เราผูก ID ของเรานะครับผม เข้ากับGame Center หรือ Google Play ก่อนนะครับผม ต่อมานะครับผมเมื่อเรากู้คืนบัญชีที่ ร้องขอแล้วจะไม่สามารถกู้คืนบัญชีที่ถูกเขียนทับได้ อันนี้ผมเข้าใจว่าเมื่อเราสร้างบัญชีขึ้นมาใหม่นะครับผมเพื่อจะมาทดแทน บัญชีเก่า ถ้ามันถูกเขียนทับแล้ว มันจะไม่สามารถ เรียกคืนได้นะครับผมไม่สามารถกู้ข้อมูลคืนได้นะครับผม เพราะว่ามันได้ถูก บัญชีที่เรากู้มาทับไว้แล้วมาเขียนทับไว้แล้วนะครับผม ข้อต่อไปนะครับ ข้อมูล และการซื้อทั้งหมดในบัญชีที่อ้างสิทธิ์ใหม่ก็คือบัญชีที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ จะสูญหายไปหลังจากขบวนการกู้คืนอ๋อ สมมติว่าเรากู้คืนได้แล้วนะครับผม บัญชีที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับผม ถ้าเราเผลอไปเติมหรือว่าไปซื้ออะไร ไปเปิดอะไรแล้วมันก็จะหายทันทีนะครับผมเพราะว่ามันถูกเขียนทับไม่สามารถ กู้คืนได้นะครับผม ต่อมาก็คือ เหมือนเขาจะบอกว่านี่เป็นครั้งเดียว ครั้งเดียว และครั้งเดียว ไม่ใช่นะครับผม นี่น่าจะเป็นครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายที่เราจะสามารถ ช่วย คุณกู้คืนบัญชีได้ ดังนั้นโปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่า ข้อมูลที่รับรองบัญชีของคุณปลอดภัย อันนี้คือเหมือนเขาย้ำเราละมั้งครับอันนี้ โอเค ต่อมาเรามาดูกันเลยนะครับผม เหมือนเขาย้ำ โปรดอ่าน ข้อความนี้และให้ภาพ หน้าจอต่อไปนี้ อ๋อเขาขอหน้าจอเรานะครับเขาขอภาพหน้าจอเรา หากคุณต้องการให้กระบวนการตรวจสอบ และ กู้คืนข้อมูลบัญชีดำเนินการต่อไป อันนี้ก็คือ เขาจะขอภาพหน้าจอของเรานะครับผมเราต้องแคปภาพหน้าจอส่งเขา ภาพหน้าจอ ชื่อของบัญชีที่อ้างสิทธิ์ใหม่ก็คือที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับที่ ผูกแค่ Game Center กับ Google Play นะครับผมซึ่งเราไม่ได้ไปผูกกับKonami ID นะครับผมอย่าเพิ่งไปผูก นะครับผมคือเราแคปหน้าจอแรกมาให้เขา อัน ต่อมานะครับผมก็คือให้เขาให้เราแคปหน้าจอ ซื้อภาพจอ ซื้อภาพหน้าจอ ประมาณ5รายการ อ๋อ เขาจะให้เราแคปภาพหน้าจอรายการการสั่งซื้อของเรานะครับผมอย่าง ใบเสร็จ แคปภาพใบเสร็จของ Google Play นะครับผม มาจำนวน5รายการ หมายเหตุนะครับผม สำหรับ iOS โปรดส่งภาพหน้าจอที่ระบุว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายครับผมอันนี้มันจะมีตัวนี้เป็นของ Google Play นะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นของ ตัว OS นะครับผม ตัวพวกประมาณพวก Apple อะไรประมาณนี้ครับผมคนละระบบปฏิบัติการ นอกจากนี้โปรดยืนยันข้อมูลต่อไปนี้เกี่ยวกับบัญชีที่สูญหาย ในจุดนี้นะครับผมมันจะเป็นเนื้อหาเหมือนกับเราที่กรอกข้อมูล ครั้งแรกนะครับผม ที่เราจะยื่นข้อมูลครั้งแรกนะครับ คล้ายๆกัน ก็คือ ชื่อ เจ้าของอื่นๆ ชื่อเจ้าของอื่นๆที่เราจำได้ ชื่อเจ้าของอื่นๆ น่าจะเป็นชื่อของ owner ID นะเอ้ย owner name นะครับผมน่าจะเป็นชื่อ เหมือนเราเปลี่ยนชื่อหลายชื่อแล้วมั้งเท่าที่เราจำได้ ต่อมาก็เป็นวัน ที่และ เวลา วันที่และเวลาที่คุณเล่นแอปครั้งแรก อ๋อ ก็คือมันเหมือนกับอันแรกที่เรากรอกแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นวันที่เราเล่นครั้งล่าสุด อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้เล่นนะครับผม คือมือถือที่เราใช้เล่นครั้งแรก เป็นรุ่นอะไรอะนะครับผม แล้วก็พร้อมระบบปฏิบัติการด้วยนะครับ ต่อมาก็คือรุ่นอุปกรณ์ เวอร์ชัน อันนี้คือเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้เล่นครั้งสุดท้ายนะครับผม และ OS และระบบปฏิบัติการ หากคุณไม่แน่ใจเกี่ยวกับอุปกรณ์และระบบปฏิบัติการโปรดระบุสิ่งที่เป็นไปได้ทั้งหมด งง อ่ะ ต่อมานะครับผม ชื่อทีมอื่นๆที่คุณจำได้ ชื่อทีม อันนี้ก็น่าจะเป็นชื่อทีมของเรานะครับผม ก็คือเราก็ต้องพิมพ์ส่งเมลให้เขาอีกครั้งนะครับผม พร้อมกับพวกรูปภาพอย่างเงี้ย เป็นชื่อทีมนะครับ เดี๋ยวผมจะพออ่านนี้เสร็จเดี๋ยวผมก็จะเดี๋ยวผมจะพลิกดูหน้าเวอร์ชันภาษาอังกฤษดูนะครับผม เพราะว่าพอมันแปลเป็นไทยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับผม โปรดตั้งชื่อ <laughs> อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนี่คือเขาจะให้เราให้เราพิมพ์ชื่อผู้เล่นนี่คือเป็นพวกชื่อนักเตะแล้วก็ผู้จัดการทีมนะครับผม ให้มากที่สุดครับผม คล้ายๆกับอันแรกนะครับผม ที่เรากรอกมาก่อนหน้านี้นะครับผม เราจะไม่สามารถดำเนินการตรวจสอบผู้ข้อมูลบัญชีใด หากข้อมูลที่ให้มาไม่เพียงพอ ก็คือเราต้องใส่ให้มันเยอะเยอะที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับ แล้วก็อยากให้มันตรงและใกล้เคียงกับ ID ที่เราสูญหายไปให้มากที่สุดนะครับผม รหัสเจ้าของและลิงก์ข้อมูลอ้างสิทธิ์ใหม่ โปรดทำตามขั้นตอนเหล่านี้สำหรับเจ้าของอ้างสิทธิ์ใหม่ อ๋อ ก็คือมันจะสัมพันธ์ น่าจะสัมพันธ์กับข้อแรกนะครับผม สัมพันธ์กับข้อ เอ้ย ไม่ใช่นี่ ข้อแรกนะครับผม ก็คือเขาจะบอกวิธีเราสร้าง ID ขึ้นมาใหม่ ก็คือ ให้เราลบติดตั้งแอปอีกครั้ง ติดตั้งแอปอีกครั้งและทำตามบทให้สอนเหรอ โปรดทำตามขั้นตอนเหล่านี้สำหรับรหัสเจ้าของและลิงก์ข้อมูล อ้างสิทธิ์ใหม่ ข้อ 2 เชื่อมโยงข้อมูล ของคุณจากภายในแอป เขาให้เราไปเข้าข้างในนะครับผม แล้วก็ทำตามนี้นะครับผม Support Data Link อ๋อเขาให้เราพอเราติดตั้งเกมแล้วเขาจะให้เราเข้าไป ผูก ID เกมของเราเข้ากับนี่ครับ Game Center ถ้าเราใช้ iPhone นะเป็น Game Center แต่ว่าถ้าเราใช้พวก Android ก็ผูกกับ Google Play ก่อนนะครับผม แล้วก็ เปิดปิดแอปใหม่ แล้วก็ถ่ายหน้าจอที่แสดงรหัสเจ้าของก็คือรหัสเจ้าของอยู่ตรงมุมซ้ายล่างนะครับผม น่าจะเป็นOwner ID นะครับผม อันนี้ ถ้าว่า ให้มันสัมพันธ์กันก็คือ ตรงนี้นะครับผมตรงนี้ ตรงที่ว่าโหลดติดตั้งแอปใหม่ก็คือจะมาสัมพันธ์กับภาพหน้าจอเจ้าของอ้างสิทธิ์ใหม่เนี่ย และอันต่อมาก็คือให้เตรียมภาพหน้าจอการซื้อเหมือนเราเตรียมภาพที่เป็นใบเสร็จ ที่เราซื้อ หรือว่าเราเติมอย่างเงี้ย ของ Google Play หรือว่าตัว OS นะครับผมที่ว่ามันระบุมาก่อนหน้านี้ ให้เราเตรียมประมาณ5ภาพ แล้วถ้าคนไม่มีจะทำยังไงวะ หรือว่าเป็นเพราะเราไประบุครั้งแรกว่าเรามีอันนี้มีพวก ใบเสร็จ มันก็เลยมี ให้เราใส่ตรงนี้มาหรือเปล่า ตรงนี้ก็เป็นลิงก์ครับผม ลิงก์ที่เราสามารถ คลิกเข้าไปดู ใบเสร็จนะครับผมคลิกเข้าไปดูใบเสร็จ แล้วเราก็ไปแคปมาให้เขานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นของ OS อันนี้ก็จะเป็นของ Android นะครับผมเขาก็จะเอาลิงก์ให้เรา เมื่อคุณเตรียมภาพหน้าจอเรียบร้อยแล้วโปรดแนบตอบกับ ข้อความนี้โปรดอย่า เปิดใช้งานแอปและกรุณา รอจนกว่าเราจะส่ง ข้อความกลับอีกครั้งเหรอ เมื่อคุณเตรียมภาพหน้าจอ โปรดอย่าเปิดใช้งานแอป ก็คือเราส่งเสร็จแล้วให้เรา ปิดแอปเลยเหรอ เตรียมภาพหน้าจอโปรด แนบ อันนี้คือเขาจะให้เหมือนเราเตรียมอะไรเสร็จแล้วให้เราตอบกับอีเมลนะครับผม โปรดนี่ดอกจันครับโปรดอย่าเปิดใช้งานแอปและกรุณารอจนกว่าเราจะส่ง ข้อความกลับอีกครั้งอ๋อ ก็คือทำอะไรเสร็จแล้วก็ปิดแอปเกมได้เลยนะครับผม อันนี้ผมขออนุญาตเปิดเผยข้อมูลเลยนะครับ เพราะว่า ID นั่นนะผมคงไม่ได้ใช้แล้วล่ะครับผม ก็คือเพื่อคุณผู้ชมเลยเอาให้ดูเลยครับผม อันนี้ผมก็ ทำตามที่เขาบอกนะครับผม ก็คือ หัวข้อแรกเรา ส่งชื่อทีมให้เขาอย่างเงี้ยแล้วก็วันที่เล่นแล้วก็อุปกรณ์ แล้วก็ชื่อผู้จัดการทีมนักเตะทั้งหมดนะครับผม ครับ แล้วก็พร้อมแนบไปเสร็จ ที่เป็นไฟล์รูปภาพไปให้เขานะครับผม แล้วทีนี้ เราก็รอเขาตอบกลับมา